สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับพี่เกมเช่นเคยนะครับ iGame PCcom นะ วันนี้นะครับพี่เกมนะโอ้โหบอกเลยว่านานๆที่จะกลับเข้ามาเล่นนะ วันนี้นะพี่เกมอยู่กับเกม Roblox นะครับในโหมด Mask Rider เห็นมันมาใหม่อ่ะเมื่อก่อนเคยเล่นแต่แบบโหมดทั่วไปนะโหมดยิงปืนโหมดไอ้ Squid Game อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อน แต่ตอนนี้มันมีแบบโหมด Mask Rider โคตรเท่เลยพี่เกมมันเลยแบบเอ๊ะ ไหนๆไหนๆละก็ทำรีวิวเลยดีกว่านะครับกับเกม Roblox นะวันนี้จะมาแนะนำนะ มันมีให้เลือกหลายตัวมากเลยนะครับเฮ้ยมีแปลงร่างโชว์ละ ปึ๊บเคนชิน นี่แปลงร่างอย่างหล่อ เอาเรื่อง ถ้าใครอยากเล่นเกมแนวนี้นะ บอกเลยมาเล่นเลยโคตรสนุก อุ้ยโดนต่อยว่ะ เรามั่งเรามั่ง แปลงร่างนะครับ กดตัว E นะครับ เฮ้ย ขอแปลงร่างก่อนดิ นี่เคนชิน เร็วคีครับผม อย่างเท่โหบอกเลยอย่างเท่ นะครับ โอ้ เป็นไงล่ะโดนปล่อยพลัง ไฟโตเมนโตนี่มาร์คเรเดอร์ริวคิของพี่นะครับ ตัวสีดำมังกรดำ ไม่อยากจะโชว์เลย นะครับ อันนี้เล่นมือเดียวนะ ยังทำได้ขนาดนี้เลย Fast Mode ไอ้นั่นมันเล่น Fast Mode แล้ว ปึ๊บ นี่ไง เป็นไงล่ะ ไม่อยากทำ ปล่อยพลัง มังกรดำของเรา อุ้ยโดนอะไร โดนเตะปิวเลย โอ้โห นะครับ คอมพิวเตอร์ครบเซตครบชุดแบบนี้เล่นได้ลื่นๆ เดี๋ยวส่วนสเปคเดี๋ยวพี่ไล่ให้ฟังอีกที แต่ในวันนี้พี่ขอเล่นเกมนะครับ ไรเดอร์โคตรเท่เนี่ยมีแปลงร่าง ชอบอย่างเดียวคือแปลงร่างเนี่ย แล้วซาวเซลเขาเหมือนด้วยนะ ถ้าเป็นมาร์คไรเดอร์ริวคีเนี่ย มันจะเป็นแบบโหมดต้องแปลงร่างกับกระจกใช่ไหมดูปุ๊บ นี่โคตรเหมือนมีหลายตัวมากนะครับ มีหลายตัวให้เล่น นะ พี่ก็อยากเข้าไปดูเหมือนกันว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันทำเหมือนขนาดไหนนะครับคอมตัวนี้ 10,000นะครับ รวมชุดรวมเซตทั้งหมดเลย เล่นลื่นๆ คอม 10,000 บาทจอ 22 นิ้ว Full HD ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ตั้งค่าสุดเลยนะ ของเกม Roblox แล้วก็เฟรมปรับเป็น 120 เฮิร์ตซ์ นะครับไอตัวนั้นไปหรือยัง เดี๋ยวดูกราฟิกมานะปุ๊บ โอ้ปล่อยพลังนะครับอย่างเดือด แล้วก็ทีดาบF อะไรอ่ะ อ๋อมีปล่อยพลัง G เฮ้ยทำไม่ตายว่ะเฮ้ย โอ้โหตายเลยเราตายแทนเลยถ้าไม่ตายจริงๆ เอ้าแปลงร่างกดผิดครับขอโทษครับพี่ครับ แปลงร่างก่อน เดี๋ยวเราแปลงร่างแป๊บนึงนะ EP นี้ไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับเอ้ยไม่ได้รีวิวเลยเล่นเกมล้วนๆนะครับ inner ตัวเองล้วนๆเลยอยากเล่น ตามอายุ เคยดูตอนเด็กๆนะริวคิอย่างมันตอนนี้มันมีหลายมาร์คไรเดอร์เลย มา นี่ตัวนี้มันเท่นะครับ ตัวอื่นมีเท่เยอะเลย นะครับเราจะลองเล่นตัวนี้ดู อุ้ยโดนพัดลมปิว ไปอยู่ไหนแล้ว ชุดนี้ 10,000 บาทเล่นได้ทุกไม่ใช่เล่นทุกเกมเล่นเกม Roblox ลื่นๆเล่นได้ทุก map นะครับเล่นได้ทุก map เลยใครที่สนใจเอาไปใช้งานหรือเอาไปเล่นเนี่ยบอกเลยว่าเล่นได้นะครับอุปกรณ์ครบเซตครบชุดแบบนี้เลยมีอะไรบ้างนะครับเรามาไล่กันเลยตัวนี้ได้ทั้งจอเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi ให้ครบเซตครบชุดประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ลงเกม Roblox แบบนี้ให้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับโหมดนี้นะครับ Roblox โหมด Rider ลองไปหากันดูได้เดี๋ยวพี่เข้าให้ดูเลยดีกว่านะครับตัวนี้ 10,000 บาทนะฮะ อยากจะโชว์นะครับอยากจะเปิดให้ดูว่าโหมดอันนี้มันน่าเล่นดีนะครับ นี่ นะครับ Big Update ทำไมมันชื่อภาษาไทยอะ Rider Time นะครับ Rider Time Rider Time ตัวนี้เลยเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับวิธีการเข้าก็ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเข้าเดี๋ยวจะสอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ นี่ เข้ามาเป็นแบบนี้ปุ๊บมันให้เราเลือกเลยว่าเราอยากเป็นใคร นะ Mask Rider มีหลายตัวมากนะครับกดแล้วมันจะมีขึ้นให้ดูด้วยว่าเป็นใคร คาบุโตะเหรอ อากิโตะ มีเยอะมาก เรามาลองเป็นอันนี้ดีกว่า โดจานะครับตัวงูโคตรเท่นะตัวงูสมัยนั้นตัวงูโคตรเท่ลองแปลงร่างนี้อี เน่ท่าเขาจะแอ๊กนิดนึง เคนชิน เฮ้ยเหมือนอยู่นะทำเหมือนอยู่ นี่ ต้องควงหัวด้วย มาเรามาดูกัน ใช้ การ์ด เฮ้ยงู ไฟโตเมนโตที นี่อะไรทำอะไรต่อยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอฟอ่ะ ทำไม่ตาย ไม่ใช่ว่ะจี อ๋อทำไม่ตายกระโดดถีบ นี่ยังเหมือน โอ้ ว้า X ล่ะ X อะไรอ่ะ X ไม่มีอ๋อ X ไม่มีมันบอกแล้วนะ X ไม่มี ออโตเมนโตอ๋อพ่นไฟครับออโตเมนโตพ่นไฟ วิ่งไปฟัน ชัวนี่ ทำไม่ตาย อ๋อเรียกงูมา โคตรมันครับเพื่อนๆเอาไปเล่นกันดูนะสนุกมากนะครับโหมดนี้นะครับ Rider Time โคตรเท่เลยใครคิดวะสุดยอด 10,000 บาทเล่นได้หมดเลยนะครับ จะโหมดไหนในนี้เล่นได้จอนะชุดนี้เป็นชุดผสมมือ1ผสมมือ2ของมือ1ที่มีคือ power supply หน้าจอเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังตัวรับ Wi-Fi คีย์บอร์ดตัวเคสนะครับตัวเมนบอร์ดตัวเนี้ยเกือบจะมือหนึ่งแล้วอันนี้พี่เกมซื้อมา แล้วไม่ได้ใช้นะครับซื้อมาไม่ได้ใช้ก็เลยประกอบให้จริงๆมันก็คือมือหนึ่งนั่นแหละแต่พี่ซื้อมาแล้วแล้วพี่ก็ลอง test แล้วอะไรแล้วก็เลยอ่ะ คิดซะว่าเป็นมือสองไปละกันแต่เป็นของใหม่นะแรม16 จิกนะสเปคลืมไล่เลยโอ้โหเกือบลืมเลยแต่ขอไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบกันก่อนนะครับชุดนี้นะครับ 10,000 บาทสเปคนะครับจะเป็น Ryzen นะครับ Ryzen 3นะครับ 2200G ตัวนี้มีการ์ดจอในตัวแรม16นะครับความจำ SSD 240 บวกกับฮาร์ดดิสก์อีก 1,000 จิกหรือ 1 TB นะครับจอ 22 นิ้ว Full HD ของทางต้าหัวตัวนี้จอสวยภาพสวยเป็น Full HD เลยในงบ 10,000 บาทได้เต็มชุดแบบนี้เมาส์คีย์บอร์ดมีให้เช่นเดียวกันเคสสวยๆปรับไฟได้มีไฟ RGB ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ Power Supply 550 วัตต์ตัวนี้สามารถต่อการ์ดจอทั่วไปได้เฮ้ยมันตีกันแล้วมันตีกันแล้ว ใครตีกันใครตีกัน ใครแปลงร่างใครแปลงร่าง นี่ไง โอ้ยเขาแปลงร่างว่ะ ไฟโตเมนโต นี่แปลงร่างโคตรเท่อะ ขอมั่งดิ นี่มิติกระจกครับผม เดี๋ยวขอแปลงร่างแอคโชว์หน่อยได้ไหม ไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไปไหนละ โถเอ้ยจะแปลงร่างโชว์ซะหน่อย ปรับสุดนะครับ Roblox ปรับสุดชิวๆ มีหูฟังให้ด้วยตัวนี้มีไมค์ในตัว ขอแปลงร่างเท่ๆเปิดเสียงซะหน่อยแปลงร่างเท่ๆเปิดเสียงซะหน่อย มาอี ฮึบ นี่เรียกการ์ดมาแล้วครับ โอจาเขาจะแอคนิดนึงนะครับเป็นตัวงู เคชิน ว้า อย่างจ้าบ ตัวอาจจะไม่เท่นะแต่จริงๆแล้วมันเท่มากเลยตัวนี้ อยากทำท่าไม่ตายแล้วว่า มีใครจะโดนท่าไม่ตายพี่ไหมครับ โหมดนี้ไปเล่นกันได้เลยนะวันนี้พี่มารีวิว map เลยนะครับรีวิว map ไม่ได้ขายของมารีวิว map ล้วนๆชอบ ใครเล่นไรเดอร์ตัวไหนลองไปหากดเล่นกันดูมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับมีให้เลือกเยอะ ใครมาทำอะไรไว้ เคชินนี่แปลงร่างนะเด็กวัยรุ่นผู้ชายน่าจะชอบนะครับ ไปไหนกันหมดละ ไปไหนกันหมดละเดี๋ยวไปหาที่ก่อนว่าไปไหนกัน พอชึบปุ๊บเดี๋ยวพี่เกไปหาก่อนนะว่าไปไหนกันหมด เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตามครับ อยู่ไหน มันแพ้ทางเรานะครับริวคิ ไรเดอร์รุ่นพี่ นะเอ้ยมันมีดีเคดด้วยนะ มีดีเคดด้วยอ๋อโดนแน่โดนแน่ ขอเลยแล้วกัน เย้ถ้าไม่ตาย โอ้โหอย่างแรง ตายไหมเราอะตายไหม เฮ้ยมันหลุดว่ะ พ่นไฟไปทีหนึ่ง ฟัน จอง ฮึบ นี่แน่โดนงูฉกไปทีหนึ่ง เฮ้ย ออโตเมนโตโอ้ตายไหม ถ้าไม่ตายหมดเลยทีนี้ มา โอ้ ไม่โดนใครเลย นี่พ่นไฟใส่ เอาเขายอมแล้ว น่ะแปลงร่าง อู้จะตายแล้วนะครับอี โชว์ไปทีนึง ถ้าใครชอบมาร์คไรเดอร์นะเอาไปเล่นเลยมันมาก นี่แปลงร่าง ขอก่อนแล้วกันครับ ไม่รอแล้วครับ ไฟโตเมนโตแล้วครับ ยา ตูม <laughs> นี่แปลงร่างอมตะด้วยโคตรเท่ เอาเดี๋ยวดิเอาดิ เอาเดี๋ยวดิเอาดิให้เอาคืน นี่ออโตเมนโต ไฟโตเมนโต การ์ดผมเยอะมากครับพี่ครับ ฟันจู ขอโชว์ท่าไม่ตายทีได้ไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตายไหมตายครับตายแรงขนาดนี้ ตายไปแล้วนะโอเคนะครับโหมดนี้ใครชอบใจนะ Mask Rider ไปเล่นกันได้เลยนะครับแล้วใครที่อยากได้คอมเล่นโหมดนี้ลื่นๆแน่นอนเลยครับทักมาถามได้เลยนะชุดนี้คอมประกอบรวม1รวม2รวมมือ1รวมมือ2อยู่ด้วยกันนะครับชุดนี้รับประกันให้เต็มๆเลยนะครับ6เดือน อุปกรณ์ที่มีให้ตามนี้เลยซื้อไป เล่นได้เลยรอบเดียวจบไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมเอาไปครบเซตครบชุดแบบนี้นะครับสั่งได้สั่งทำได้พี่หรืออยากจะให้ save cost หรือจะเพิ่มงบเอาแบบจัดหนักจัดเต็ม 15,000 16,000 20,000 ได้หมดหรือว่าพี่ผมอยากได้มือ2 6-7 พันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้นะขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยมีความรักที่ดีทุกคนด้วยนะครับพี่เกมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม